กลับมาช่วงสุดท้ายของขยายข่าวกับผมทินโชคกมลกิจนะครับยังอยู่กับอาจารย์สงขลานะครับที่ปรึกปรึกษากสทชนะครับพูดคุยกันต่อแล้วครับอาจารย์ครับอาจารย์ยืนยันตรงนี้นะครับบอกว่ามาตรการที่ออกมาเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคไม่ใช่การขยายสัมปทานใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ชัดเจนทางด้านกฎหมายนะครับในสิ่งที่กสทชวางมาตรการไว้เยียวยาคราวนี้มีนักวิชาการบางท่านก็บอกอ้าวถ้าอย่างนี้ทำไมคุณไม่ไปแก้แผนแม่บทซะเลยล่ะมันแก้ที่ต้นเหตุสิครับอย่ามาทำที่ปลายเหตุ
คือคือแผนแม่บทเนี่ยเพียงแต่กำหนดไว้ว่า สิทธิในการใช้คลื่นเนี่ย
ครับ
สิ้นสุดเมื่อสิ้นสุดสัญญาสัมปทาน
ฮะ
นะครับซึ่งตรงนี้สิ่งที่ทำเนี่ยไม่ได้ขัดกับแผนแม่บทเรายืนยันเรารับหลักการแล้วก็ทำตามแผนแม่บททุกประการเรายืนยันหลักที่ว่า สิทธิในคลื่นเนี่ยสิ้นสุดแล้วเมื่อสิ้นสุดสัญญาสัมปทาน
คือพอวันที่เข้าวันส่วนที่สิบหกกันยายนคือจบสัมปทานจบ
วันที่สิบหกกันยาเนี่ย จบ สัญญาสัมปทานจบนะครับสิทธิในคลื่นเนี่ยกสทที่มีสิทธิในฐานะผู้ให้สัมปทาน
ครับ
นะครับเอ่อ To Move หรือ ดี พี ซี ในฐานะผู้รับสัมปทานเนี่ย
ครับ
ไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ให้สัมปทานผู้รับสัมปทานต่อไปแล้ว
ตรงนั้นจบ
จบแล้วนะครับเพียงแต่ว่า กสทชใช้อำนาจตามกฎหมายที่ตัวเองมีหน้าที่ในการบริหารจัดการคลื่นเนี่ย
ฮะ
บอกว่าคุณจัดทำแผนมาสองคน
อืม
แล้วคุณให้บริการต่อเนื่องไประยะหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้คนที่อยู่ในระบบเนี่ยสามารถที่จะผ่องถ่ายโอนย้ายไปสู่ระบบอื่น
อืม
เพราะกสทชจะเอาคลื่นนี้ไปจัดการประมูล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยืนยันหลักว่า
อืม
แนวทางที่เสนอเนี่ย เป็นแนวทางที่ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เป็นเป็นแนวทางที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว
คือการไปแก้แผนแม่บทนี่คือมันมันเป็นเรื่องใหญ่เลยฮะท่านหรือว่ามันมันยากหรือยังไงครับทำไมถึงไม่ได้เลือกแนวทางนี้
นะครับ คือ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 แก้แล้วมันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรไงครับเพราะว่าทุกทุกอย่างเนี่ยแผนแม่บทวางวางเพียงกติกาว่าเมื่อสิ้นสุดสัญญาสัมปทานแล้วสิทธิในคลื่นไม่มีเราก็ยืนยันหลักนั้นครับเราก็ทำตามแผนแม่บทท่านจะให้ไปแก้ยังไงล่ะครับท่านจะไปเขียนยังไง
เพิ่มเติมไงฮะหรืออะไรเงี้ยผมไม่ทราบฮะ
คือคือคือ คือเราจะไปเขียนแผนแม่บทที่ขัดกับกฎหมายไม่ได้ครับ เพราะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยไม่ได้ให้กสทชมีอำนาจ
อืม
เอ่อทำอย่างอื่น
ครับ
นะครับกสทชไม่มีอำนาจที่จะไปขยายระยะเวลาให้ใคร
อืม
ไม่มีอำนาจอยู่ดีๆเอาคลื่นไปให้ใครใช้
ฮะ
นะครับไม่มีฮะเพราะว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยกฎหมายของไทยเนี่ย
ครับ
กำหนดเป็น ข้อบัญญัติตายตัวเลยว่า คลื่นเนี่ยนะครับ ที่จะจัดสรรได้เนี่ยก็ต้องเอาโดยวิธีการประมูลเท่านั้น
ครับ
เราจะเอาคลื่นไปจัดสรรโดยวิธีอื่นไม่ได้ครับซึ่งต่างจากประเทศต่างประเทศนะครับ
ฮะฮะ
หลายๆประเทศตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ครับยังไงครับเขาทำยังไงฮะ
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ระบบ ที่เราเรียกว่า beauty contest เหมือนประกวดนางงามครับ
ฮะ
บริษัทไหนที่มีศักยภาพ
ครับ
ในการให้บริการมีความพร้อมก็ทำ ทำเป็นอะไรครับทำเป็น ที โอ อาร์ เสนอมา
ครับ
นะครับแล้วก็พิจารณาโดยคณะกรรมการและคณะกรรมการก็ให้คลื่นเลย
ครับ
เอาคลื่นไปเลยครับไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้องประมูลกัน
ไม่ต้องประมูลนะครับแล้วเมื่อคุณเอาคลื่นไปคุณก็ต้องไปสร้างโครงข่าย
ฮะ ครับ
การบริหารจัดการโครงข่ายคุณมีรายได้คุณเสียภาษีให้รัฐ
ครับ ครับ
นะครับ
ฮะ
แต่กฎหมายบ้านเราเนี่ยเรากำหนดว่าคลื่นต้องประมูล
ครับ
นะครับเมื่อประมูลเนี่ยเงินที่ได้จากการประมูลส่งเป็นรายได้แผ่นดิน
ครับ
นะครับนี่คือนี่คือกฎกติกาที่เราวางไว้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามกฎกติกานี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นแนวทางในการที่จะมา
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าขยายระยะเวลาหรือเอาคลื่นไปให้คนอื่นใช้เนี่ยทำไม่ได้ผิดกฎหมายครับ
นั่นคือ
ผิดกฎหมายนอกจากเราจะแก้กฎหมายนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราไปแก้กฎหมายบอกว่าการจัดสรรคลื่นอาจจะทำโดยวิธีการประมูล
ซึ่งผมต้องแก้กับ อ่า
หรือวิธีการ คัดสรร
อ่า beauty contest อ่า
อ่าก็สามารถทำได้แต่ว่า
แต่ต้องไปแก้กฎหมาย
แต่ต้องไปแก้กฎหมาย
โอ้นั่นเรื่องใหญ่นะอาจารย์แก้กฎหมาย
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ครับ แต่ว่าการที่จะไปแก้ท่านบอกว่าไปแก้แผนแผนแม่บทบริหารคลื่น
นะฮะ ฮะ
ไปแก้ยังไงล่ะครับไปแก้บอกให้เรา เอาคลื่นไปให้คนอื่นใช้ทำไม่ได้ครับมันผิดกฎหมาย
เพราะมันผิดต่อกฎมันขัดต่อกฎหมายอยู่
ขัดต่อกฎหมายสิ่งที่ทำตอนนี้คือมาตรการชั่วคราวนะครับเป็นมาตรการชั่วคราวที่บอกว่า
ครับ ฮะ
ถ้าซิมดับ
ครับ
ประเทศชาติเสียหาย
ครับ
คนส่วนใหญ่ของประเทศ ได้รับผล
ครับ
นะครับได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรง
สิบแปดล้านคนเอ้ยสิบแปดล้านเลขหมายนะฮะ
นะ เลขเลขหมายนะครับเพราะท่านต้องอย่าลืมนะครับว่า เงินที่จะต้องไปซื้อเครื่องใหม่ที่รองรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะครับ การโอนย้ายซึ่งจะเกิดการโกลาหลมาก
ครับ
นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับที่คณะทำงานที่ผม ผมร่วมอยู่ด้วยเนี่ยนะครับก็เสนอแนะแนวทางนี้ครับว่าน่าจะเป็นแนวทางที่เหมาะสมซึ่ง
ครับ
ท่านกสทช.ท่านก็เห็นด้วยนะครับ
ครับ แนวทางนี้คือเป็นแนวทางที่ดีที่สุดแสดงว่ามีการคิดถึงแนวทางอื่นก่อนไหมฮะอาจารย์หรือว่ามุ่งมาทางด้าน
ก็ก็คิดทุกแนวทางครับคิดทุกแนวทาง
ซึ่งแต่ละแนวทางมันก็
ครับคือคือถ้านำไปสู่ปัญหาที่
ไป
ซิมดับประชาชนเดือดร้อนเนี่ยอันนั้นตัดไปนะครับเป็นไปไม่ได้
อืม
นะครับกสทช.ผมเข้าใจว่าเสียงส่วนใหญ่ท่านก็ไปแนวทางนี้ว่าเราในฐานะที่เป็นองค์กร ที่มีหน้าที่ในการบริหารจัดการคลื่นเนี่ยจะปล่อยให้ซิมดับและให้คน ผู้ใช้บริการเสียหายเนี่ยทำไม่ได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นมาตรการที่ออกมานะตอนนี้คุณผู้ชมครับคือ ต้องดูแลประชาชนผู้บริโภคก่อนเป็นอันดับแรก
อันนี้เป็นหลักเป็นหัวใจเลยเป็นหัวใจเลยครับเพราะว่า
ห้ามดับ
การใช้เครื่องมือสื่อสารนะครับณวันนี้เนี่ย
ฮะ
มันกลายเป็นปัจจัยที่ห้าแล้ว
ครับ
นะครับท่านท่านเคยคิดไหมครับว่าวันไหนที่ท่านออกจากบ้านแล้วลืมโทรศัพท์มือถือเนี่ย
โอ้เนี่ยมันไม่ได้เลยสิ่งที่ต้องคว้าก่อนหาก่อนเลย
นะครับ ท่านท่านกลับไปบ้านไปเอาโทรศัพท์ก่อนถูกไหมครับ
ฮะ
เพราะว่าการสั่งงานการติดต่อการอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันผ่านไอ้นี่แล้วนับวันจะยิ่งมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น
ฮะ
นะครับพอมี
ครับ
สามจี มี สี่จี เข้ามาเนี่ยนะครับ
ฮะ
ข้อมูลที่ท่านได้รับเนี่ย
ครับ
นะครับที่ท่านใช้ทำงานเนี่ยมันจะอยู่ในตัวนี้หมด
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยอย่าว่าแต่ ท่านเองหรือนักวิชาการหรือว่าคนที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยนะครับ เราไปเดินตามท้องตลาดพ่อค้าแม่ขาย เขาก็ใช้นี้เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพเหมือนกัน
มันกลายมันกลายเป็นติดมืออย่างนี้ไปแล้วนะอาจารย์ <laughs> ไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วมันติดกับมือ
ครับ เพราะนั้นเนี่ยครับผมถึงคิดว่า หัวใจของการจัดทำบริการสาธารณะ
ฮะ
นะครับ การกำกับดูแลให้
ครับ
การจัดทำบริการสาธารณะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็เป็นหน้าที่หลักของกส